แมคโดนัลด์โดนฟ้องอ่วมกว่า หนึ่งแสน ดอลลาร์ หลังจากลูกค้าพบหัวไก่ในกล่องนักเก็ตไก่ คุณแม่ชาวอเมริกันคนหนึ่งสั่งชุด Happy Meal with Chicken สอง กล่องให้กับลูกชายวัย หก ขวบ แล้วก็ แปด ขวบ ที่ร้าน McDonald's ขณะพวกเขากำลังรับประทานอาหาร ลูกชายวัย หก ขวบของเขาที่กำลังกินนักเก็ตไก่ยังไม่เสร็จ คุณแม่ก็ตัดสินใจกินมันด้วย โดยไม่ได้ดูว่าลูกเธอกำลังทำอะไรอยู่ เธอกำลังนำนักเก็ตไก่ชิ้นโตเข้าปาก เมื่อนั้นลูกชายวัย แปด ขวบตะโกนว่า แม่อย่ากินมัน เมื่อนั้นคุณแม่ก็ต้องขยี้ตาดูอีกทีหนึ่ง เมื่อเธอมองไปที่นักเก็ตไก่แล้วพบว่ามันดูสภาพเหมือนเป็นหัวไก่ ซึ่งเธอตกใจมาก คุณแม่ถึงกับฟ้องร้องร้าน McDonald's และเรียกร้องเงินชดเชยค่าเสียหาย หนึ่งแสน ดอลลาร์ เราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับ ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศแห่งการฟ้องร้องเลย สถานบริการต่างๆ ร้านอาหารอะไรต่างๆ เนี่ยเขาให้สิทธิพลเมืองอย่างเต็มที่ในการรักษาสิทธิตัวเอง ผมยังเคยได้ยินข่าวเลย แค่เพียงว่าคนไปเดินอยู่ในห้าง ลื่นล้มจากอุบัติเหตุ เพียงเพราะว่ามีแม่บ้านเพิ่งถูบ้านเสร็จ แล้วน้ำมันยังเปียกๆอยู่อะแล้วปรากฏว่าเขาฟ้องร้อง นี่ก็ได้เป็นหลักล้านกันเหมือนกัน ข่าวพวกนี้ในอเมริกาถือว่าเป็นเรื่องปกติมาก เพราะว่าผู้บริโภครักษาสิทธิ์ตัวเอง บ้านเราเมืองเราเป็นแบบนี้ยังยากมากเลยนะ บางคนนะ ยกตัวอย่างเช่น เป็นความผิดของแพทย์ด้วยซ้ำ เป็นความผิดของแพทย์ตรงๆเนี้ย การไปทำศัลยกรรมต่างๆ ทำจมูก ทำคาง ทำหน้าอก ผ่าตัดแปลงเพศ แล้วปรากฏว่าไปฟ้องร้อง มีหลายคนเลยที่ไม่ประสบความสำเร็จในการฟ้องร้อง แตกต่างจากประเทศที่เขามีสิทธิเสรีภาพอย่างเต็มที่ในการใช้งาน นี่แค่เรื่องนักเก็ตหัวไก่เท่านั้นเอง เขายังฟ้องร้องได้เป็นแสนดอลลาร์ บ้านเราเนี่ยอย่างคราวที่ผ่านมา ก็เจอเบ็ดตกปลา อยู่ในปลากระป๋องถึงสองครั้ง รับกระเช้าแล้วก็จบ เฮ้ย <laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรอ อย่างเช่นเบ็ดตกปลาที่อยู่ในปลากระป๋องเนี่ย อันนี้ร้ายแรงกว่านะ มีทั้งสนิมด้วยนะ และมีโอกาสทำให้ติดเชื้อได้ด้วย บ้านเรามันเป็นประเทศแห่งการกดขี่จริงๆ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับข่าวนี้ก็ร่วมพูดคุยกันได้นะครับ ใต้คลิปวิดีโอนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม